สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กๆสองคนเฮียจี้กับน้องจุ้ย ทำการ์ดวันแม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้เฮียจี้อยู่ชั้นป ห้า น้องจุ้ยอยู่ชั้นอนุบาลสองดูสิเป็นยังไงบ้าง โอ้น้องจุ้ย แหมเราซื้อให้เป็นการ์ดภาษาจีนครับ
การ์ดวันแม่ค่ะ
นี่ การ์ดภาษาจีนของเฮียจื้อ ต้องขอดูตัวอย่างจากเว็บไซต์นิดนึงครับเพราะว่าวาด วาดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
แต่หนูวาดแม่เก่งแล้ว
โอเค
วาดเสร็จหนู
แล้วก็มีแต่งกาบอย่างนี้สิบเอ็ด ส่งครูภาษาไทยด้วย
หนูรู้ก็ส่งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
โอ้น้องจุ้ยระบายสวยมาก แหมมีสีใบไม้เป็นสีเขียวก็มีดอกบัวดอกไม้เป็นสีแดงสวยงามมาก โอ้ทำไมเธอใส่เสื้อสีม่วงเหมือนกับคุณแม่เลยล่ะ
ก็เพราะว่ามันสวยค่ะ
ชอบสีม่วงเหรอ
ใช่
โอเค เห็นจุ้ยยังลงลายเส้นอยู่ครับยังไม่เสร็จ
แต่หนูใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่ตรงนี้เอง
อืม เฮียจี้บอกว่าวันนี้น่าจะไม่ทันวันนี้ดึกแล้วจะขอไปลงสีที่โรงเรียนครับวันหลัง
แต่หนูก็ไปลงสีถ้าหนูทำไม่เสร็จก็ไป ถ้าถ้าหนูไปโรงเรียนก่อนแล้วหนูก็กลับมาแล้วหนูก็ไปทำเลย
อืม โอเค เดี๋ยวถ้าเกิด ระบายสีกันเสร็จแล้วเด็กๆสองคนเดี๋ยวเราจะมาลงที่คอมเมนต์นะครับ โอเค งั้นก็วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้